SingleBeing Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล
วันนี้นะคะหมออยากจะมาชวนคุยถึงเรื่องของการทำให้ผิวของเราเนี่ยสุขภาพดีจากภายในค่ะ ซึ่งวันนี้หมอจะมาโฟกัสที่เรื่องของการกินอาหารนะคะ หมอจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องว่าวิธีการกินในแบบที่มีงานวิจัยรองรับนะคะ ว่าช่วยให้ผิวสวยขึ้น เขาก็พบว่าไออาหารแบบที่ดีกับผิวเนี่ยคืออาหารที่เรียกว่า Whole Food Plant-based Diet ใครอยากรู้นะคะ ติดตามฟังกันค่ะ
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล และ SingleBeing Podcast ที่อยากให้คุณสนุกและก็มีความสุขกับการฟังในทุกๆครั้งค่ะ วันนี้นะคะ หมออยากจะมาชวนคุยถึงเรื่องของการทำให้ผิวของเราเนี่ยสุขภาพดีจากภายในค่ะ คือเวลาเราพูดถึงการดูแลผิวให้ดีให้สวยให้อ่อนกว่าวัยเนี่ย เราอาจจะนึกถึงพวกเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ IPL HIFU หรือการฉีดต่างๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีอีกเรื่องนึงที่มันสำคัญไม่แพ้กัน ก็คือเรื่องของการที่เราอ่ะดูแลตัวเองจากภายใน ทั้งเรื่องของการรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย การนอน การที่ไม่เครียดนะคะ การไม่สูบบุหรี่ สิ่งต่างๆเหล่านี้จริงๆสำคัญเกี่ยวข้องด้วยหมดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้หมอจะมาโฟกัสที่เรื่องของการกินอาหารนะคะ หมอจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องว่าวิธีการกินในแบบที่มีงานวิจัยรองรับนะคะ ว่าช่วยให้ผิวสวยขึ้น ใครอยากรู้นะคะ ติดตามฟังกันค่ะ คือเวลาเราพูดถึงว่ากินอะไรถึงผิวสวยเนี่ย หลายครั้งเราก็จะได้ยินคำบอกว่ากินอาหารให้ครบ5หมู่อะไรเงี้ย ซึ่งบอกว่ามันอาจจะเป็นคำตอบที่มันกลางๆ แล้วก็กว้างเกินไปนะคะ แต่ถ้าเราไป Google ดูนะ เราก็อาจจะพบว่า มันก็มักจะมีพวกเว็บไซต์ที่บอก list ของแบบผักหรือผลไม้ที่ทานแล้วแบบผิวสวยนะคะ แต่ว่า ในส่วนตัวเนี่ยหมอมองว่าเราต้องเข้าใจภาพใหญ่ก่อนนะคะ จริงๆนะมันไม่ใช่อาหารเฉพาะอย่างนะ มันไม่ได้ว่ามีอาหารวิเศษว่ากินสิ่งนี้บ่อยๆแล้วผิวจะสวย แต่ว่ามันเป็นแพทเทิร์นหรือลักษณะการกินโดยภาพรวมที่ทำให้กินแล้วผิวสวยนะคะ ซึ่ง พอเราไปค้นงานวิจัยเนี่ยมันมีงานวิจัยเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่อันนึงที่หมอว่าน่าสนใจและหมออยากจะหยิบยกมาคุยให้ฟังในวันนี้คืองานวิจัยที่ตีพิมพ์ในปี 2020 นะคะ ชื่อเรื่องว่า Diet and Dermatology แล้วเขาก็พูดถึงว่า บทบาทของอาหารประเภทหนึ่ง ซึ่งช่วยในการป้องกันแล้วก็ reverse นะคะเรื่องของการแก่ของผิว ก็คือย้อนวัยด้วย แล้วก็ป้องกันไม่ให้ผิวแก่ด้วยนะคะ งานวิจัยนี้เป็นการรีวิวงานวิจัยอื่นๆ ย้อนกลับไปอีก 79 งานวิจัยเลยนะ ซึ่งเวลางานวิจัยที่รีวิวงานวิจัยเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลที่แน่นแล้วก็เชื่อถือได้ เขาก็พบว่าไออาหารแบบที่ดีกับผิวเนี่ยคืออาหารที่เรียกว่า Whole Food Plant-based Diet ทีนี้พอบอกว่า whole food plant based diet คืออะไร จริงๆแปลตรงตัวเลยนะคะ plant based ก็คือการกินที่เราเน้นเรื่องของพืชผักเป็นหลัก พยายามลดพวกโปรตีนที่จากเนื้อสัตว์ พยายามลดพวกอาหารที่มาจากสัตว์ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโปรตีนจากพืช อาหารจากพืชแทนนะคะ แล้วก็ whole food หมายความว่าพยายามทานอาหารที่ มันเป็นโดยธรรมชาติแบบนั้นเลย ไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งเยอะ ถ้าธัญพืชก็คือไม่ขัดสี ถ้าเป็นอาหารที่เอามาปรุงก็คือไม่ได้ปรุงเยอะเกินไป ไม่ได้ผ่านการแปรรูป ด้วยการใส่สารเคมีหรือกระบวนการมากมายนัก ก็คือกินแบบคนสมัยก่อนก็ว่าได้นะคะ เขาพบว่าการกินแบบ whole food plant based diet เนี่ยพอรีวิวงานวิจัยแล้วพบว่าทำให้ผิวเนี่ยอ่อนเยาว์ แล้วถามว่าเขาวัดความอ่อนเยาว์จากอะไรบ้างนะคะ หลายๆอย่างเลย แต่อย่างหนึ่งที่ใช้มาวัดก็คือเรื่องของความยาวของเทโลเมียร์ ถ้าใครที่ตามหมอมาตลอดอาจจะไม่งงกับคำนี้ ถ้าใครที่เพิ่งมาฟังอาจจะงงนะคะ เทโลเมียร์คืออะไร เทโลเมียร์เนี่ยคือส่วนปลายของสาย DNA นะคะ ที่อยู่ในเซลล์ของพวกเราทุกคน ซึ่งพอเราอายุมากขึ้นเนี่ย เทโลเมียร์ก็จะหดสั้นลงไปเรื่อยๆ ซึ่งเราแต่ละคนเนี่ยมีเทโลเมียร์ที่หดสั้นลงเร็วช้าไม่เท่ากันนะคะ เขาพบว่าการที่เทโลเมียร์ยิ่งหดสั้นลงเนี่ยเซลล์มันก็ยิ่งแก่ลง หลายๆงานวิจัยก็เลยใช้ความยาวของเทโลเมียร์ในการวัดอายุทางชีวภาพของร่างกาย รวมถึงงานวิจัยชิ้นนี้ด้วยนะคะ ซึ่งใครที่สนใจเรื่องเทโลเมียร์จริงๆหมอมีเขียนหนังสือเรื่องเทโลเมียร์ยาวแล้วยังนะคะ ไว้ก็ไปหาอ่านได้นะคะ อาจจะไม่มีขายตามทั่วไปต้องไปซื้อที่ Facebook Page Please Help Books นะคะ ก็จะมีอยู่ ทีเนี้ยเรากลับมาที่เรื่องของการกินแบบนี้นะคะ ว่าการกินแบบนี้เขาก็พบว่าพอไปรีวิวงานวิจัยแล้วพบว่าคนที่กิน whole food plant based diet เนี่ยก็จะมีเรื่องของอายุทางชีวภาพเนี่ยที่เด็กกว่านะคะ ผิวที่อ่อนเยาว์กว่า ทีนี้พอเราบอกว่าเอ๊ะแล้ว whole food plant based diet มันต่างกับ vegan ไหม เพราะว่าฟังดูก็คล้ายๆกันนะ vegan ก็ไม่กินเนื้อสัตว์ มันมีความไม่คล้ายกันก็คือตรงที่ว่าตัว vegan diet เนี่ยเน้นที่ไม่กินเนื้อสัตว์ แต่ว่าเขาไม่ได้ห้ามในเรื่องของการกินอาหารที่ผ่านกระบวนการ process เยอะๆ คือขอแค่ไม่กินเนื้อสัตว์ แต่ว่าตัว whole food เนี่ยบอกว่าอาหารที่ผ่านกระบวนการผลิตเยอะๆก็ไม่ได้ ดังนั้นอย่างเช่นบางคนกินวีแกนอาจจะยังทานพวก plant based meat นะคะ ก็คือพวกเนื้อเทียมเนื้อสัตว์เทียมที่ทำมาจากพืช ซึ่งอันเนี้ยถ้าวีแกนกินได้ แต่ถ้า whole food plant based บอกว่าไม่ได้นะ เพราะว่าไอ้พวกเนื้อเทียม plant based meat เนี่ยจัดว่าเป็น ultra processed food นะคะ ก็คือเป็นอาหารที่ผ่านการแปรรูปเยอะ ก็จะไม่เข้ากับหลัก whole food plant based ซึ่ง whole food plant based เนี่ยจริงๆเนี่ยข้อดีของมันมีหลายอย่างมากนะคะ นอกจากเรื่องของผิวพรรณแล้ว ก็มีหลายๆงานวิจัยที่บอกว่ามันช่วยในเรื่องของโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ เบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ โรคหลอดเลือดสมองนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของลดการอักเสบในร่างกาย ทีนี้พอพูดถึงการอักเสบในร่างกาย หลายๆคนก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ คือการอักเสบในร่างกายที่หมอพูดถึงเนี่ยมันเป็นการอักเสบที่มันเกิดขึ้นในระดับโมเลกุล มันไม่มีอาการ แต่ว่ามันเป็นกระบวนการที่ทำให้เราเนี่ยแก่ลงเร็วขึ้นนะคะ ปัจจัยที่ทำให้การอักเสบในร่างกายเราเยอะ มันก็จะมีตั้งแต่การที่เราตากแดดเยอะนะ ถูกแสง UV สูบบุหรี่ มลพิษทางอากาศ การนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดการอักเสบเร่งให้เราแก่ลงเร็ว ผิวเราแก่ลงเร็ว ซึ่งการรับประทานแบบ Whole Food Plant Based จะไปช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ กระบวนการที่2ที่ทำให้เราแก่ลงเร็วขึ้นมากก็คือเรื่องของ glycation glycation คือการที่โมเลกุลของน้ำตาลเนี่ยเข้าไปจับกับโปรตีนหรือว่าไขมันในร่างกายเรา และทำให้โปรตีนหรือไขมันเหล่านั้นเนี่ยเสียสภาพไปที่สำคัญเลยก็คือพวกคอลลาเจนอิลาสตินนะคะในผิวเราเนี่ยเมื่อถูกน้ำตาลโมเลกุลของน้ำตาลจับนะมันก็จะทำให้คอลลาเจนอิลาสตินเสื่อมสภาพ ถามว่าอาหารประเภทไหนที่ก่อให้เกิดกระบวนการ glycation บ้างนะแน่นอนพวกน้ำตาลนะคะแล้วก็พวกเนื้อสัตว์ต่างๆที่ผ่านกระบวนการความร้อนสูงง่ายๆเลย หมูย่างหมูกระทะเนื้อย่าง <laughs> ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า advanced glycation end products นะสารที่ไปทำให้เกิดกระบวนการ glycation ในร่างกายทำให้ผิวเราแก่เร็วดังนั้นถ้าเราทาน whole food plant based ซึ่งบอกว่าไม่ทานเนื้อสัตว์อะไรต่างๆทานน้อยนะไม่ทานปิ้งย่างเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยอ่อนเยาว์ลง 3ที่สำคัญที่ทำให้ผิวเราแก่ลงเร็วก็คือเรื่องของอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระเนี่ยเปรียบเหมือนของเสียที่เกิดขึ้นทุกวันนะแสงแดดเอ่ยความเครียดเอ่ยการกินไม่ดีเอ่ยกระตุ้นอนุมูลอิสระดังนั้นอาหารที่ไปมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงๆก็จะช่วยชะลอวัยทำให้ผิวเราอ่อนเยาว์ลงได้ ซึ่ง Whole Food Plant Based คือการกินที่มี Antioxidant สูง ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน C กับ E ซึ่งเป็นเหมือน2ซูเปอร์สตาร์เลยนะสำหรับผิวทำงานเสริมกันตัววิตามิน E เนี่ยช่วยปกป้องในเรื่องของเยื่อหุ้มเซลล์นะในขณะที่ C เนี่ยสำคัญกับการสร้างคอลลาเจนและ C กับ E ก็เป็นเพื่อน C ที่ทำงานเสริมกัน วิตามิน A นะคะช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากแสงแดด รวมถึงพวกโพลีฟีนอลซึ่งพวกนี้มีหมดเลยในการกินแบบ whole food plant based ซึ่งเดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังว่ากินยังไงนะแล้วก็พวกไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวจากน้ำมันมะกอกตัวนี้ก็มีส่วนช่วยมากๆในเรื่องของลดกระบวนการที่ผิวเราแก่เร็วจากการที่ถูกแสงแดด ดังนั้นจะเห็นว่า Whole Food Plant Based จากที่หมอพร่ำพรรณนามาทั้งหมดอ่ะมันดีมากๆเลยจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่แปลกใหม่อะไรด้วยนะเขาบอกว่าย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยกรีซนะคะนักปราชญ์ที่ชื่อว่าไพทาโกรัสนะซึ่งเป็นนักปราชญ์ชื่อดังเนี่ยก็บอกว่าการกินแบบ plant based เนี่ยดีกับผิวแล้วก็ดีกับโลกโอ้โหเขา advance มากเลยเขามี concept นี้มาตั้งแต่นู่น ตั้งแต่สมัยกรีซตอนนั้นนะตั้งแต่โบราณกาลเลยแล้วก็เขาก็เรียกว่าเป็น Pythagorean diet ซึ่งจริงก็คือ plant based diet นั่นแหละก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากทีเดียวทีนี้การกินแบบ plant based เนี่ยอย่างที่บอกแหละพยายามทานเนื้อสัตว์ให้น้อยที่สุดแต่ว่าถ้ามันจะทานก็ทานได้มันไม่ใช่ vegetarian มันไม่ได้แบบห้ามเพียงแต่ว่าพยายามทานให้น้อยทานโปรตีนจากพืชทดแทนให้เยอะแทนนะคะแล้วก็ทานผักผลไม้ให้หลากสี พยายามทานอะไรที่มันแบบแปรรูปน้อยๆผ่านกระบวนการทำความร้อนให้น้อยๆเลี่ยงพวกของทอดเลี่ยงเลยพวกขนมกรุบกรอบขบเคี้ยวที่มันแปรรูปทั้งหลายนะคะรวมถึงอาหารที่มันแบบผ่านกระบวนการเคมีเยอะๆพยายามทานอาหารที่มันเป็นอาหารจริงๆเป็น real food มากกว่านะคะซึ่ง ถามว่าโปรตีนดีจากพืชมีอะไรบ้างนะคะก็คือพวกถั่วทั้งหลายเลยนะคะถั่วแดงถั่วดำถั่วเหลืองถั่วเขียว ถั่วชิกพีนะหรือถั่วลูกไก่ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่ดีมากนะคะแล้วก็พวกเต้าหู้คีนัวนะคะถั่วเปลือกแข็งนะคะเมล็ดธัญพืชต่างๆผักงอกต้นอ่อน คือเวลาที่เราทาน Whole Food Plant Based เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคืออาจจะผอมไปได้รับไขมันดีไม่เพียงพอนะคะก็พยายามเพิ่มไขมันดีไม่ว่าจะจากเมล็ด flax walnut นะคะเมล็ดเชียเมล็ด hemp นะคะหรือว่าสาหร่ายนะคะซึ่งก็จะมีพวก EPA DHA ด้วยนะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยคือพอทาน Whole Food Plant Based เนี่ยอาจจะมี B12 ต่ำแหล่งของ B12 ไม่ว่าคนที่ทาน Whole Food Plant Based หรือว่า Vegan หรือว่ามังสวิรัตินะคะก็คือในกลุ่มของพวก nutritional yeast นะคะตัวนี้จะมี B12 นะคะแล้วก็พวกเห็ดต่างๆพวกนมทางเลือกหลายๆยี่ห้อก็จะมีวิตามิน B12 สูงเสริมเข้าไป แล้วก็สิ่งที่เราต้องระวังในการขาดก็คือพวกธาตุเหล็กนะคะแคลเซียม วิตามินดีไอโอดีนพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังในคนที่ทานแบบเคร่งครัดในการที่จะไม่ทานเนื้อสัตว์นะจะมีโอกาสขาดพวกนี้ได้สิ่งที่ต้องเลี่ยงเลยจริงๆก็คือเนื้อแปรรูปนะคะไส้กรอกเบคอนนะคะแล้วก็พวก snack ทั้งหลายเช่นขนมขบเคี้ยวกรุบกรอบอะไรทั้งหลายอันนี้คือสิ่งที่จะต้องหลีกเลี่ยง แล้วก็แน่นอนค่ะน้ำหวานน้ำตาล ทีนี้สุดท้ายแล้วนะคะถามว่าฟังหมอผิงพ่นบ่นมาตั้งนานแล้วเราจะเอาสิ่งนี้ไปปฏิบัติยังไงหมอก็อยากจะบอกว่า สุดท้ายการกินอาหารที่ดีกับร่างกายแล้วจะเกิดได้อย่างยั่งยืนน่ะเราต้องไม่ฝืนตัวเองมากเกินไปไม่กินแล้วรู้สึกทุกข์มากเกินไปนะคะดังนั้นหมอว่ามันดีตรงที่ Whole Food Plant Based เราไม่ได้บังคับว่าคุณห้ามกินเนื้อสัตว์นะแต่ว่ากินได้เพียงแต่ว่าพยายามเอาให้น้อยแล้วก็พยายามไปเพิ่มโปรตีนจากพืชให้มากขึ้นแต่ว่าทำให้มันสมดุลแล้วก็มีความสุขแล้วก็ทำให้มันหลากหลายอยากกินอาหารซ้ำๆทำให้สนุกทำให้มีความสุข ทำให้เรายังเข้าสังคมได้อยู่หมอว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้การกินแบบเพื่อสุขภาพของเราอ่ะมันทำได้อย่างยั่งยืน หวังว่านะคะคุณจะเอา Whole Food Plant Based เนี่ยไปลองปฏิบัติดูลองกินดูแล้วก็ทำให้เกิดสุขภาพที่ดีสุขภาพผิวที่ดีนะคะแล้วก็ชวนคนที่คุณรักมากินแบบนี้ด้วยกันหมอว่ามันดีกับสุขภาพให้รักดูแลชีวิตนะคะ ถ้าใครที่ฟังแล้วชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะช่วงนี้ต้องการกำลังใจนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วติดตามฟังกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต